สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดกับ เจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด
Your tower has been destroyed.
แท็บเล็ตที่พี่ซื้อมากับราคาแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทผมตัวนี้พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นกับผู้ใช้มัน
Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นจะลงผมแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ผมตัวนี้มีฟังก์ชันของเกมเทอร์โบ
An enemy has been defeated.
ซี พี ยู ให้มาถือว่าสุดจริงผมตัวนี้พี่ผมใช้งานคือรุ่น
จะทำลายหัวใจให้มืดมน
แรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกนะครับตัวนี้ ซี พี ยู ผม Snapdragon เจ็ด Plus Gen สามครับ
ฉันเห็นและรับ
สี่นาโนเมตรผมตัวนี้บอกเลยว่าลำโพงให้มาสี่ตัว Dolby Atmos ลำโพงกระหึ่มมากหน้า จอสามจุดสองเค
Enemy has been defeated.
ความคมชัดบอกเลยว่า work จริงครับซึ่งพีเล่นมาแบตถือว่ามีความถึกความทนจริงครับแบตให้มาตัวนี้ประมาณ แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ผมพร้อมด้วย fast charge ให้มา
An ally has been defeated.
สี่สิบห้า วัตต์นะผมตัวนี้ บอกเลยว่า fast charge ให้มาดีมากเร็วมากแล้วก็ความร้อนจัดการดีจริง
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ประมาณสามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบ นาทีผมในการเล่นเกมนะครับปรับสูงสุดนะ
จงสูญสลาย
ดูดูดูผมในการทัช
An ally has been defeated.
ดูทัชดีมากครับแล้ว frame rate ดูครับผม
Double kill.
คือแบบมันมันทัชดีจริงครับผมตัวนี้ confirm เลยว่าทัชได้อย่างลงตัวดีครับ
จงส่องสว่าง
ดู
Triple kill.
คือแบบมันสุดยอดมากในการทัชอ่ะพี่ชอบในการทัชมากครับโคตร work อ่ะ
Nice assist. เห็นและรับรู้
Your team has destroyed a tower.
ดู คือมันมีความ smooth มากครับแล้วความร้อนจัดการดีมากนะบอกเลยว่าสุดจริงครับดูผมอันนี้ตี Dark Slayer นะครับผมดูกราฟิกของหน้าจอตัวนี้แสดงผลออกมาได้อย่างสวยสดงดงามจริงครับ
แท้จริงในสงคราม
Dark Slayer has been defeated.
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
ดูทัชโคตรดีอ่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ส่องสว่าง
อันนี้พีลงแรงนะครับใครหาตัวแท็บเล็ตที่เล่นเกมแบบสเปคจัดเต็มของ Android นั้นในปีนี้มอบให้เจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ดนะผมตัวนี้
ฉันเห็นและรับรู้
ถือว่าจัดเต็มมากอันนี้คือรุ่น base model นะ
แสงไม่ให้ความ
แรมแปดกิกนะผมกับความจุหนึ่งสองแปดนะผม ซี พี ยู แรงจริงตัวนี้บอกเลยว่า confirm clone แอปได้เกือบทุกเกมนะครับผมตัวนี้
Dragon has been defeated.
ใจที่มืดมน
Onslaught. Double kill.
โคตร smooth อะบอกเลยนี่
รับไปซะ
ดูครับผมหน้าจอโคตรสวยอ่ะ
Dominating.
ฉันเห็นและรับรู้
สับพีแล้วหน้าจอสวยงามมากครับ feeling การ touch ดีมากสังเกตไหมว่าต้นไม้ใบหญ้าครับผมดูคือมันมีความพลิ้วไหวมากครับผมเพราะว่า ซี พี ยู มันแรงจริงของผมตัวนี้นะครับ นี่
Your team has destroyed a tower.
ใครหาแท็บเล็ตเล่นเกมดีๆอ่ะตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริง
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ซึ่งพีเล่นมา แบตลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สามสิบแปด สิบเก้า เล่นไป สิบสอง นาทีเกือบจะ สิบสาม แล้ว ถือว่าแบตอึดมาก โหแบตอึดจริงนะนี่ แล้วก็จัดการความร้อนคือ the best มากครับ คืออัปเกรดจากรุ่นตัว Xiaomi Pad หก อย่างเยอะเลยตัวนี้ หน้าจอขอบจอบางดีมาก
An ally has been defeated.
ดูว่าผมในการทัช นี่ เดี๋ยวเราไปตีบวกครับผมนะเคลียร์คลิปก่อน ดูทัดดูดูผมแม่น้ำแม่น้ำต้นหญ้าเนี่ยมันพลิ้วไหวดีมากนะครับผมตัวนี้ไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
คือลำโพงนี้มันมีเสียงความกระหึ่มของลำโพง
An enemy has been defeated.
มากครับผม ผมเราไปตีบวกช่วยเพื่อนผมตัวนี้นะครับ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
นี่ ไปตี dark รอดีกว่าครับ รอเพื่อน มาดูผมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะ คือพี่รู้รู้สึกว่า feeling การ touch อ่ะคือแบบ
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
ตอนนี้เรา นี่ครับผมมันมัน touch ดีจริงๆนะ อันนี้ไม่อวยครับผม คือสีสันหน้าจอเนี่ยมันมีความ smooth ในการ touch ในการกดคือ work จริงครับ
Legendary!
นี่จะกลายเป็นตำนาน
Double kill!
คือในการ touch ดูด้วย
An enemy has been defeated.
จงส่องสว่าง
โคตรสุดอะ
Nice assisting.
แล้วตัวนี้ผมมันใช้ตัวชิปที่สี่นาโนเมตรด้วยทำให้พี่รู้สึกว่า feeling ในการกดของตัวหน้าจอกับตัว ซี พี ยู แบบ perfect ดีจริงครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาดูนะตีดาครับผมเห็นไหมว่านี่ครับผมกราฟิกเห็นไหมว่ามันมันมันจอมันใหญ่แล้วกราฟิกมันให้มาถือว่าสุดจริงตัวนี้ มองเห็นกราฟิกชัดมาก ตัวเครื่องก็มีความบางผมตัวนี้นะครับ
An ally has been defeated.
นี่
Infinite Slayer has been defeated. รู้สึกได้ถึงพลัง Nice assist. จงส่องสว่าง
Legendary!
โหกราฟิก
An enemy has been defeated.
โคตรสุดบอกเลย
ฉันเห็นและรับรู้
มาผมเรามาบวกพร้อมกันผมตอนนี้นะครับ จบเกมครับผม
จงส่องสว่าง
คนถามเยอะจริงว่าพีซื้อช่วงโปรอ่ะมันลดดีครับผม จริงๆราคา เก้าพัน กว่าบาทก็ยังคุ้มนะถ้ามีของนะคือว่าของมันจะขายดีครับผมตัวนี้นะครับ
Double kill!
ส่วนตัวงบราคา rate แปดพัน เก้าพัน เนี่ยคุ้มหมดครับ คือมัน work จริง แล้วพอร์ตของผม Type C ตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่อตัว เอส เอส ดี ด้วยผมเพราะว่าเป็นพอร์ตเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ครับผมเป็น Type C อ่ะมันจะสามารถเชื่อมต่อในการต่อจอภายนอกได้อย่าง work นะครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ดูผม ดูดูในความ
พวกแกไม่มีหวังสักหน่อย
Legendary! An enemy has been defeated.
โห ทัชดีมากครับ คือเป็นแท็บเล็ตที่ทัชได้สุดยอดจริงครับผมตัวนี้บอกเลยว่า confirm เลยว่าเล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงผมตัวนี้นะครับ ลำโพงก็เสียงมีความกระหึ่มดีจริงครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจริงสำหรับเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ผมในการปรับของพีนะผมพีปรับภาพ เอช ดี เป็นคำว่าสูงมาก การส่วนปรับเป็นคำว่าสูงมาก ทุกอย่างพีปรับเป็นสูงมาก แล้วก็ frame rate ปรับสูงสุดคือ หกสิบ เฟรม หมวดซอสคุปเนี่ยผม คือพีเปิดทุกอย่างเท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้ บอกเลยว่าสุดจริงสำหรับเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด สำหรับนี้ขอบคุณครับ